วันนี้พี่ก็เลยจะให้พี่เจี๊ยบทำซอยจุซูชิ
ขม สวัสดีค่ะมาพบกับพี่เจี๊ยบในช่อง
สวัสดีครับผม
Hwanjeab Channel กันอีกเช่นแรงใช่แล้ว
กลับมาเจออีกแล้วครับทุกคนวันนี้เมนูวันนี้เป็นเมนูที่แบบติดใจมาจากช่องสำราญนินจาเลย
นี่ใช่แล้วนะคะ นั่นก็คือ
ซอยจุนี่ซอยจุเนื้อนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ซอยจุในวันนี้ที่พี่เจี๊ยบทำอ่ะ
อ่าฮะ
มันผสมผสานเพราะว่าวัฒนธรรมการกินของอีสานนะมันคล้ายๆของญี่ปุ่นมัน
ยังไงอ่ะ
กินดิบไงญี่ปุ่นเขาก็จะมีปลาดิบหน้าปลาไหลหน้าปลาแซลมอน
อ๋อ เป็นซูชิอันนั้นเขาเรียกซูชิ
วันนี้พี่ก็เลยจะให้พี่เจี๊ยบทำซอยจุซูชิ
เฮ้ย
แต่เป็นสูตรฉบับของทางไทย
ใช่แล้ว
เพราะว่าดูแล้วยังไม่มีใครทำ
ใช่คิดว่าไม่น่ามีใครทำแหละ
<laughs> ไม่เพราะว่าเวลาเรากินปกติเราก็จะกินแยกไงแต่วันนี้เราอยากกินในคำเดียวให้มันรวมกัน
ใช่ ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะกินเนื้อจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วก็เข้าปากแค่นั้นใช่ไหม
ไปดูพี่เจี๊ยบทำกันดีกว่าครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูพี่เจี๊ยบทำไปดูวัตถุดิบก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
มาดูวัตถุดิบก่อนเลยนะคะทุกคน อันดับแรกก็จะเป็นเนื้อนะคะโอ้ยเห็นไหม
โอ้โหเนื้อนี่ เนื้อก็จะมีเนื้อ
เนื้อวัวแล้วก็ตับแล้วอันนี้อะไรนะผ้าขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้ว30 กีบ
สีดำ
แล้วก็มีเลือด
มีเลือดนะคะ
เอาไว้โรยหน้าเป็นทิปปิ้งแบบ
เป็นพ็อปเป็นพ็อป
มันเป็นไอเนี่ยเป็นทิปปิ้งที่มันโรยหน้าเหมือนซอสญี่ปุ่นอ่ะ
อะไรนะ อ๋อเหมือนซอสอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละพี่ก็ไม่แล้วก็อันดับต่อไปนั่นก็คือพริกขี้หนูนะคะไว้เป็นกับแกล้มออกรสจัดๆใครที่อยากกินเผ็ดก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ถูกต้องนั่นแหละ ก็เครื่องทำน้ำจิ้มแจ่ว
ทำน้ำจิ้มแจ่ว
ซึ่งเป็นแจ่วขม
ใช่ค่ะก็จะมีน้ำปลาอันนี้ดีวัวนะคะแล้วก็กระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมกลีบเล็กแล้วก็พริกป่นข้าวคั่วผงชูรสผงนัวของเรานั่นเองนะคะใช่แล้วอันนี้
มีแค่นี้ครับเราจะไม่ใส่มะนาวเพราะว่าใส่มะนาวเดี๋ยวขี้แตก
อ๋อใช่เพราะว่ามันเป็นน้ำจิ้มขมตัวนี้
เพราะแล้วเราเลือกใช้เป็นดีวัวเพราะว่าเราไม่ถนัดเรื่องขี้เพี้ย
ดีวัวนะคะ ใช่
เดี๋ยวมันจะขี้แตกเหมือนเดิมเราก็เลยใช้เป็นดีวัวแทน
ถูกต้อง ผักแก้มของเราก็จะมีนี่เลยมีแตงกวานะคะแล้วก็อันนี้เป็นผักชีลาวแล้วก็สะระแหน่ต้นหอมผักชีผักกาดหอมนะคะ
แล้วก็
ที่ขาดไม่ได้มีข้าวเหนียวแล้วอีกอย่างที่สำคัญ่ที่จะขาดไม่ได้เลยในขั้นตอนนี้ที่จะนำพาไปสู่อาหารญี่ปุ่นนั่นก็คือ
นี
ทำ สาหร่ายนะคะ
แค่นี้ตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวมันก็ต้องตื่นเต้นเซ่สุดท้ายก็คือสาหร่ายของเรานั่นเองนะคะ
เอาไว้ห่อข้าวเหนียว
ใช่แล้ว
ซึ่งเราไม่ใช้ข้าวญี่ปุ่นเราใช้ข้าวเหนียว
ถูกต้องเราใช้เป็นข้าวเหนียวแทน
signature ข้าวเหนียวกับข้าวญี่ปุ่นก็จะคล้ายๆกันแต่ข้าวเหนียวจะแน่นกว่า
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ข้าวเหนียวแทน
ต้องแล้วค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าคุณทำน้ำจิ้มหมดเลยไหนดูดิว่าคนใต้มันทำน้ำจิ้มขมเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน
มา ได้ค่ะวิ
เริ่มจากการทำน้ำจิ้มครับ
ใส่พริกป่นนะคะพริกป่นเราจะใช้ไป2ช้อนโต๊ะนี่นะคะ2ช้อนเสร็จแล้วข้าวคั่วนะคะนี่ข้าวคั่ว1ช้อนโต๊ะ ผงนัวถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะอันนี้พี่เจี๊ยบใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำปลา 2ช้อนนะคะทุกคนส่วนดีวัวเราจะใช้1ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ นี่แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเราก็จะเติมน้ำปลากับดีวัวลงไปนะคะทุกคนเมื่อกี้เราใส่ส่วนผสมตรงนี้ไปครบแล้วใช่ไหมคะแต่น้ำเราแห้งเราก็ต้องเติมน้ำต้มสุกไปนะคะทุกคนนี่น้ำต้มสุกนะคะ
ไม่ต้องเยอะมาก2ช้อน3ช้อน ครับ
2ช้อนนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็คน
โอ้มีน้ำแล้วทีนี้เราก็ชิมดู
ชิมรสนะคะชิมรสชาติ
ข้าวคั่วอีกหน่อยไหม
ฮะข้าวคั่วเหรอ
เหมือนมันแห้งๆอ่ะเหมือนมันไม่มีข้าวคั่วเลย
ได้
เพิ่ม
เพิ่มไปอีก1ช้อนนะคะทุกคน กลิ่นข้าวคั่วหอมมากเลย
หอมนี่มันต้องอย่างนี้นี่
น้ำลายไหลเทนเลยอ่ะ
มันจะไม่มีความเปรี้ยวนะเพราะมันจะเป็นแค่
ขมๆนี่นะคะก็ชิมรสดู
ขมๆเค็มๆชิมเบิ้ง
ไม่ขมเท่าไหร่นะ
ไม่ขมใส่ขมอีกเพราะว่ามันต้องเน้นขม ใส่ไป
เพิ่มไปอีก1ช้อนนะคะทุกคน
เนี่ยมันจะหวานเพราะว่าขมนี่แหละ เสร็จแล้ว
เราก็จะโรยด้วยต้นหอมมานะคะนี่โรยลงไป
หมดเลย
ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ
ผักชีไปเรื่อย
ผักชีใช่ค่ะผักชีไปเรื่อย
นั่นแหละ แค่นี้เราก็ได้แล้วน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วน้ำจิ้มของเรานะคะ
ต่อไปแล้วก็มา
หั่นเนื้อปั้นข้าวเหนียวกันนะคะ
เร็วๆตอนนี้ก็เป็นเวลาปั้นข้าวเหนียว
ขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ
ทำไม่เป็นหรอกเจี๊ยบอะ
ครับ
ใช่เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวอันนี้คนญี่ปุ่นปากกว้างขนาดนี้เลยฮะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มันต้องเป็นเรียวๆยาวๆ
โอ้ยมึงหามึงเอ้ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ต้องช่วยกันแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนที่ปั้นเสร็จเลยดีกว่าเพราะว่ามันต้องปั้นข้าวเหนียวไว้ก่อน นี่เพิ่มมูลค่าในการทำอาหาร
นี่นะคะ
นั่นแหละ เฮ้ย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  เฮ้ยได้ว่ะ
ได้ไหม
ได้โอ้โหแล้วหมวกเหมือนกันนี้ก็เหมือนคนญี่ปุ่นด้วย
ใช่แล้ว ให้
เอาใส่จานเลยอันไหนพันสาหร่ายแล้วใส่จานเลยเพราะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อ
นี่นะคะ1 ชิ้น
นี่ได้มาแล้วข้าวญี่ปุ่นพันสาหร่าย คุณ
ว่า
มาเดี๋ยวทำเป็นสาหร่ายสัก3ก้อน
ตามก้อนนะคะ
บอกเลยว่าสุดยอดนะครับเฮ้ยเป็นไง
ไหนอะ
นี่ก็
โอ้มีสาหร่ายด้วย
พันสาหร่ายก่อนธรรมดาที่ไหนอ่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวกินสาหร่ายกูแกะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบทำเป็นก้อนๆให้เสร็จก่อนครับแล้วเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าช้า
เสร็จแล้วนะคะนี่ซูชิ
ไหนมาดูนี่หน้าตาเป็นไง
ซอยจุของเรานะคะนี่ไงกินกับน้ำจิ้มนะคะนี่รสสูตรเด็ดเลยเห็นไหม
โอ้โห
นี่แล้วก็กินคู่น้ำจิ้ม
เฮ้ยทำไมน่ารับประทานกันขนาดนี้
รับประทานไหม
มีตับมีผ้าคีริ้วมีเนื้อ
ครบเซตเลย
พันสาหร่ายด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ราดน้ำจิ้มขมๆนะคะทุกคนนี่
โอ้โห น้ำจิ้มเดี๋ยวจิ้มเอาไปเอาตะเกียบมากินซูชิมันต้องมีตะเกียบสิ
ใช่แล้ว ได้เลยค่ะ
โอ้โหจัดจานได้สวยมาก
A few minutes later.
มาลองชิมมันครับทุกคน
ใช่ค่ะ
เหมือนอยู่ครัวญี่ปุ่นเลยครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องมีคนคอยเสิร์ฟมี กระเทียมสับเป็นลูกเต๋า
ใช่ค่ะ
โรยหน้าด้วยเหมือนคุกไข่กุ้ง
อันเล็กๆถูกต้อง
มีพันสาหร่ายกับไม่พันสาหร่ายเดี๋ยวพี่ชิมอันนี้ดีกว่าที่เป็นเนื้อพันสาหร่ายนี่ คีบขึ้นมา เป็นไงฮะจิ้มน้ำจิ้มเลยครับนึกว่าวาซาบิ
อืม
มาเซมาเซ
มาสิ มาสิมึงเอามาสิ ลองชิมดูก่อน ข้าวเหนียวโคตรแน่นอ่ะ
ข้าวเหนียวแน่นมาก
อืม
นี่ต้องอย่างงี้
นี่
อืม
นะ ไม่เหรอ
อืม
มันคืออะไร
ยี่ห้อนี้ไม่ต้องกลัวข้าวแตก
ใช่เพราะว่าข้าวมันแน่นมากเลยอ่ะ
อยู่แล้วไม่ต้อง
มันคือซูชิ
คืออะไรอ่ะ หน้าตาดูดี
ดูดีไหม
หน้าตาดีแล้วก็
ไม่กินข้าวเหนียวได้ไหม
ไม่กินข้าวเหนียวกินในถาด
สามคำไอ้เหี้ย
ทำไมครับ
แน่น
อ่ะเดี๋ยวกินแบบนี้ก่อน
อืม
ลองชิมลองชิมก่อน
โอ้ มันมีแบบ
นี่ไงเป็นเนื้อนี่เนื้อนี่เนื้อ
นี่เราเปิดบุฟเฟ่ต์ได้เลยเนี่ย
อันนี้เรานึกว่าเป็นไข่กุ้งกระเทียมสับ
นี่เราเปิดบุฟเฟ่ต์ได้เลย
เปิดได้
เออดูดี
เพราะเขาแดกกัน4 คำก็อิ่มแล้ว
เนี่ย
ใช่
กระเทียมสับอ่ะเรานึกว่าเป็นไข่กุ้ง
โอเคพี่ชาติกินไปนะนั้นอะสี่ค่ะ
เพราะว่าให้พี่ชาติอิ่มไปเลย
นี่หนูกินแบบนี้
แน่นๆ
อะไรรู้ป่ะ อิ่มแล้วอ่ะ
<laughs> เจอข้าวเหนียวไป
อืม
หุยทุกคนกินน่าอร่อยมากเลยอ่ะ ขอลองชิมไหมอ่ะ
มาเซมาเซมาเซ
มาเซ่มาเซ่
พี่เจฟอยากลองชิมเหรอ
ใช่ใช่ใช่อยากลองชิมอ่ะเพราะว่าไม่เคยเป็นคนไม่เคยกินไง
มาเซ่มาเซ่
พี่เจฟไม่กินเนื้อไม่เหรอ
เนื้อกินแต่ของดิบไม่กิน
อืม
นี่นะคะ
นี่นะคะกับข้าวเหนียวนะคะ <laughs> เฮ้ยดูคนหั่นนะ
อะไรอ่ะเดี๋ยว
มาเซมาเซ
เฮ้ย คนหั่นก่อนไม่จะได้กินเลยอ่ะนี่จิ้ม
ตอนแรกครัวก็สะอาดอ่ะ
เห็นโบกินไงแบบน่าอร่อยอ่ะ
พี่เจี๊ยบจะกินเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ไหนดูจิ้ม
นี่
นี่นะคะจิ้มเบ๊ะลงไปแล้ว
ยุงแม่ง
งับ
พี่จะไม่เคยกินเลย
เป็นไง
มันไม่โดนเนื้อไงมันโดนแต่น้ำจิ้มไง
ไม่รู้เนี่ย
มันโคตรนิ่มเลยว่ะ
เหรอ
ใส่น้ำจิ้มไปควักไปเยอะอ่ะ
เนื้อเหรอ
อืม
ขม
ขมใช่ไหมน้ำจิ้มมันขม
ใช่
กินไปเดี๋ยวจะหวานเอง
อืม
ขมมากแต่ก็โอเคนะก็ถือว่าได้แต่ว่า
เมื่อกี้พี่เจี๊ยบกินอะไรไปส่วนเนื้อมันใช่ไหม
ส่วนเนื้อ
พี่เจี๊ยบต้องกินอย่างทุกอย่าง
เหรอ
ตับแล้วก็
อืม
แต่
300 กีบ
วันนี้ผ้าคีริ้วออกมามีกลิ่นนิดนึงสำหรับพี่
ใช่ใช่ผ้าคีริ้วมีกลิ่น
ใช่
กินอย่างนี้แหละ
อืม
แต่ไม่มีกลิ่นนี้แหละจริงแล้วอ่ะ
กินขี้
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าพวกเนื้อสดจริงๆอ่ะคือแบบ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยพ่อค้านี่ไม่น่ากินเลย
เขาบอกว่า
มาเซ่
เดี๋ยวอะไรกันวะเนี่ย
มาเซ่มาเซ่
ถ้าเนื้อสดอาจจะหวาน
ใช่
หวานมากนี่นะ ผักชีเดียว
นี่นะคะพี่เจี๊ยบจะกินผ้าคีริ้วเป็นครั้งแรก
อันนี้ มือก็สั่นนะเพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกัน นี่นะคะ
โอ้โหมับก็ให้
เป็นไงฮะ
ก็ได้อยู่นะมันกรึบๆอ่ะอันเนี้ย
ได้ไหมเออมันจะกรึบกรึบ กินแล้วจะติดใจต้องเปิดต่อมด้วยพี่
เนื้อแดงๆเนี่ยเนื้อแดงๆเนี่ย
เหรอนี่อันนี้นี่นะตับนะ
ตับ
โอ้นี่พี่เจี๊ยบลองกินทุกอย่างเลยเหรอ
ตับเนี่ยตับเนี่ยหนักบอกเลยว่าตับเนี่ยหนัก
ใช่
ตับนี้หนักคืออะไรวะพี่
มาถึงอะไรอ่ะ
กลิ่นหนักมาก
เหรอ
มาเซ่มาเซ่
เราต้องกินด้วยข้าวเหนียวถ้ากินอันนี้เราน่าจะกินไม่ได้
กินกับข้าวเหนียวใช่ไหม
อ่า
นี่มันต้องจ้วกลึกๆให้รสชาติของนำจิ้มมันกรบ
ใช่ น้ำจิ้มเข้า
ตอนนี้น้ำจิ้มจะหมดแล้วนะ
เนื้อใช่ไหม
มาเซ่มาเซ่มาเซ่
นี่นะคะ
2-3 วันวันนี้ซอยจุติดเลย
เอาตามน้องเลยน้องบอกว่าให้ใส่น้ำจิ้มเยอะๆ
ด้วย
มาบเข้าไป
อืม อื
ตับคาวใช่ไหม
มอืม
ตับไม่อร่อยต้องคนชอบจริงๆตับอะแต่ตับมัน
อืมหวาน
ใช่
เละนะเนื้อมันเละอยู่
อืมหวาน
แต่ว่าถ้าสดๆคือตับคือแบบหวานเลย
อืม
มันจะหวานเลย
อืม อืม
ต้อง
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเปิดตอมเลยอะ
โอ้ยต้องเปิดต่อมเลยเหรอ ต้องล้างปากเลยอ่ะดูพี่เจี๊ยบดูพี่เจี๊ยบดิ
เต๋าเต๋า
ทุกคนเอ้ยเอ้ย
กลืนเข้าไปกลืนเข้าไปกลืนเข้าไปกลืนเลยกลืนแล้วกลืน
เอ้ย อืม
มันกึ๋ยกึ๋ยมันกึ๋ยกึ๋ย
น้ำตาม อย่าไปค่อยยืดพระอม
นี่ ต้องดับด้วยความขมนะคะ
โอ้โหเป็นไง
อืมไม่ไหวเลยอ่ะ
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
ถ้าเนื้อกับอันนี้ได้อยู่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ตับคาวมาก
ซอยจุครั้งแรก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
อ๋อ
มาเดี๋ยวให้โบกินต่อนะคะเพราะอันนี้เป็นของที่น้องโบชอบมากเลยอ่ะที่ขอบายไม่ไหวตับไม่ไหว
ทางมัน อร่อยว่ะ
ตับไม่ไหวเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆนะยิ่งทำขายได้
ใช่
แต่
ใช่
เราลงร้านเหมือนร้านซูชิแต่เราต้องเลือกเนื้อดีๆนะครับเนื้อต้องเป็นเนื้อ
แต่มันต้องทำสดๆ
ใช่ต้องสด
สด
แต่ทำไม่แล้วก็ไม่ได้หรอก
ใช่
ๆใช่
ไอ้เหี้ยแมลงวันท่วมร้านเลยบอกให้จริง
เออ
ไม่มันต้องลูกค้าสั่งเอา5 ก้อน
ใช่
5 ชิ้น
ให้เลือกมีทั้งตับมีทั้งผ้าขี้ริ้ว
ต้องปั้นเลย
ใช่ 30 กีบมีเนื้อเราก็เลือกทำเอาไปทำเป็นอาชีพได้เพราะว่ายังไม่มีใครทำเผื่อจะมีคนเขามีแนวทางที่จะทำได้ใช่
มีเนื้อทุกอย่างใช่ อืม ถูกต้อง
ใช่
ไหมเพราะว่าถ้าเราทำเป็นซอยจุ
มันก็ดูน่ากินนะ
มันดูมีมูลค่ามากขึ้นนะครับเราถ้าเราทำเป็นซอยจุมันก็เป็นซอยจุทั่วไปเราก็เปลี่ยนแหวกแนวไปมั่ง
ใช่ ถูกต้อง
อย่างที่บอกครับก็คือเอากระเทียมมาสับให้มันเป็นเหมือนไข่กุ้งอ่ะมันจะอร่อยเพิ่มรสชาติ
ใช่
texture เข้าไปอีก
ถูกต้องมันจะได้แบบออกแบบเหมือนวาซาบิอะ
แสบๆเลยอ่ะ
คล้ายๆกัน ถือว่าใช้ได้นะคะทุกคน
ไปลองทำมันดูครับใครที่ทำแล้วคอมเมนต์มา
ซูชิซอยจุ ใช่ค่ะมีแบบไหนแปลกๆก็คอมเมนต์มาบอกพี่เจี๊ยบด้วยเผื่อพี่เจี๊ยบจะได้เอาไปลองทำดูนะคะสำหรับ EP นี้ก็
มาเต
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Hwanjeab Channel ด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เจี๊ยบด้วยจะได้มีเมนูแปลกๆเมนูใหม่ๆเมนูอาหารเมนูกับข้าวเมนูกับแกล้มมานำเสนออีกนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ซอยจุซูชิสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อร่อยแปลกดี
แปลกไหม
แต่อิ่ม
จัดจาน อิ่มสิก็ข้าวเหนียวขนาดนั้นอ่ะ